สวัสดีตอนแลงๆครับ ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกา 13 นาทีครับ อยู่ถนนอิสรภาพนะฮะ แยกบ้านแขกครับ เลยแยกบ้านแขกมาแล้วสิมุ่งหน้าไปพรานนก <coughs> สิกลับลาดกระบัง มืดตึ๊บครับพี่น้อง ฝนใหญ่สิมานะ ฝนใหญ่สิตก ฝนมันตกมาตั้งแต่แม่กลองแล้วนะครับ บางช่วงบ่ายๆแลงๆ พอดีพานักท่องเที่ยวมาจากตลาดน้ำดำเนินสะดวก แล้วก็ตลาดร่มหุบ ตลาดรถไฟร่มหุบ แล้วก็มาส่งอยู่ไอคอนสยามครับ ออกจากไอคอนสยามมาเนี่ยครับ เนี่ยฝนเริ่มตกแล้วฮะ มืด ทั้งฝนทั้งลมครับ เบิ่งแล้วสังเกตต้นไม้ ทั้งฝนทั้งลม โอ้ย ฝนดีอีหลีเด้อปีนี้ กำลังผ่านวันพืชมงคลมาหว่างมื้อวานมื้อก่อนนี่บ่ มื้ออื่นก็วันพระใหญ่ครับ วันวิสาขบูชา ผมก็จำลืมไปแล้วล่ะว่าวันวิสาขบูชาคือวันหยัง บวชสึกดนล่ะ มืด มืดตึ๊บครับ ฝนตกแฮง โอ้ย ง่าไม้หักพร้อม ง่าไม้น้อยๆ ง่าดู่ มืดตึ๊บ ขับรถยากเลยเนี่ย <coughs> ขึ้นทางด่วนก็บ่ได้ครับ บ่มีเงิน ถ้าค่าแรงมื้อนี้ 700 แม่นบ่ ถ้าเฮาขึ้นทางด่วนกลับมันก็สิ 100 กว่าบาท มันก็ 700 นี่บ่ทันได้เบิกเด้ ต้องเบิกได้มื้ออื่น มื้ออื่นวันอาทิตย์ก็เบิกบ่ได้ ต้องเป็นมื้อฮือพุ้นจั่งสิได้ วันจันทร์ ขึ้นทางด่วนก็ 100 กว่าบาทเนี่ย ไปลงมอเตอร์เวย์ ขาดทุนครับ บ่ได้ ต้องแล่นข้างล่างไป โอ้ย ฝนตกหนักเลย มืดเด้ครับ มองด้วยสายตาเปล่านี่มืดกว่าอยู่ในกล้องนะ อ้าว ฝนดีๆ มา ให้ชาวนาได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ให้ชาวไร่ชาวนาได้เฮ็ดไร่เฮ็ดสวน เฮ็ดไร่เฮ็ดนา มื้อนี้เป็นวันเสาร์นะฮะ ที่ 10 พฤษภาคม 2568 นะครับ ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกา 16 นาทีนะฮะ โอ้ มอเตอร์ไซค์แล่นแทบบ่ได้ครับ ตะลิโตน จอดก่อนเด้อ มอเตอร์ไซค์ก็เด้อ อันตรายเด้ แยกข้างหน้าเฮาเป็นแยกโพธิ์สามต้นครับ เฮาสิตรงไปเป็นสี่แยกพรานนก แยกโพธิ์สามต้นนี่อยู่ข้างหน้า เลี้ยวขวาสิไปวัดอรุณนะฮะ อันนี้อยู่ฝั่งธนเนาะ ตอนนี้อยู่ถนนอิสรภาพ 23 สถานีรถไฟฟ้า MBT นะฮะ อิสรภาพ ข้างหน้าพู้น เห็นไฟแดงอยู่ แยกโพธิ์สามต้น <coughs> เลี้ยวขวาไปวัดอรุณอมรินทร์นะฮะ บ่แม่นวัดอรุณอมรินทร์ วัดอรุณ ถนนวังเดิม ตรงไปสิเป็นสี่แยกพรานนก เฮาก็ตรงไปอีกนะครับ เพื่อสิข้ามสะพานศิริราช ไปฝั่งปิ่นเกล้านะฮะเนาะ เลี้ยวขวาไปสนามหลวง ขึ้นสะพานปิ่นเกล้า ลงสนามหลวง ขึ้นสะพานปิ่นเกล้า ลงถนนราชดำเนิน <coughs> ราชดำเนินกลางบ่ โอเคครับผม ฝนตกแฮง เอา ขับรถก่อน บุญรักษาเทวดาคุ้มครองครับ รักษากายวาจาใจให้ดี ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว โลกหลังความตายมีแน่นอนครับ นรกมีสวรรค์มีครับ ทุกคนตายไปแล้วก็ไปตามกรรมครับ คนกินข้าว ผีกินบุญกินบาปครับ โอเคครับ สวัสดีครับ